คลิปนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงสวยนะคะ มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ อยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์หก มาเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็มาอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินแปลงสวยนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่เหมาะที่จะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านได้เลยนะคะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ก็เป็นถนนที่มีความกว้างมากๆเลยนะคะ ก็ถนนเนี่ยก็จะกว้างประมาณ หก เมตรนะคะ รถยนต์รถเก๋งเนี่ยสามารถวิ่งสวนทางเข้าออกได้นะคะ และสามารถที่จะมายังแปลงที่ดินของเราได้ถึงสองช่องทางนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ อยู่ใกล้กับถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สอง ศูนย์หก มาเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ของเรานะคะจะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนกระเบื้องนะคะ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในเขตของตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สำหรับแปลงที่ดินที่เราจะพามาชมก็จะเป็นแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงที่ดินที่เหมาะที่จะมาสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่เจ้าของนะคะ ลดราคาการขายลงมานะคะ ก็เป็นที่ดินที่มีเนื้อที่นะคะอยู่ที่หนึ่งไร่เลยนะคะ ก็มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เดิมทีเนี่ยตั้งราคาไว้ขายยกแปลงในราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้นะคะก็ลดราคาเนื่องจากต้องการขายด่วนนะคะ ลดราคาลงมาเหลือ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ก็อยู่ติดกับเพื่อนบ้านเลยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ แนวเขตก็ชัดเจนนะคะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ จุดเริ่มต้นนะคะก็จะมี เป็นบริเวณที่เรายืนอยู่นี้นะคะ ก็จะมีเสาคอนกรีตนะคะ เป็นหลักเขตของแปลงที่ดินอยู่นะคะ ก็จะมีเสาคอนกรีตอยู่นะคะ ก็มีด้านหน้านะคะ หันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะคะ อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเนี่ยมีความกว้างของด้านหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง เมตรนะคะ มีความลึกความยาวนะคะ จากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลง อยู่ที่ ห้าสิบสอง เมตรนะคะ เป็นที่ดินที่ถมดินเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ต้องมาถมดินเพิ่มค่ะ เป็นที่สูงเสมอระดับเดียวกับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงนะคะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอพิมายมา สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ จะเดินทางไปยังตลาดสดนะคะ ห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอนะคะ ไปติดต่อ ราชการประจำอำเภอนะคะ ก็ จะเดินทางไปก็ระยะทางแค่ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับบริเวณนี้นะคะ ก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมด้วยนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตรค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ส่วนปราสาทหินพิมายเนี่ยก็อยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จะไปเที่ยวปราสาทหินพิมายหรือจะไปเที่ยวไทรงามนะคะ ก็เดินทางไป แป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ก็ไม่ถึง สิบ นาทีก็เดินทางไปถึงนะคะ ก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอพิมายมาเพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครมา สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามมาได้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ก็ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ก็หนึ่งไร่นะคะ ขายยกแปลงในราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็เป็นราคาที่ลดลงมาจากราคาเดิมตั้งราคาขายไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ตอนนี้ก็ลดมาเหลือเพียงไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์สอบถามมาได้นะคะที่ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามโดยตรงนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ มาได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ